ครับ ผมนายอนุสรณ์ ใจเสน
ตั้งแต่เล็ก
ตัวแทนกลุ่มทำหนังสั้น เรื่อง แปดสิบสี่พรรษา เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริของในหลวง
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียก
เฮ้ย ไปโรงเรียนอีกว่ะเว้ยเซ็งว่ะ
อยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝน
ไปโรงเรียนอีกแล้วเซ็งเว้ย
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจอย่าไปยึดถือมันและกอดไว้
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนเปิดหน้าห้า
ก็แค่ลมเท่านั้น
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกษตรทฤษฎีให้ม่
เท่านั น บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้
เป็นเกษตรที่ ในหลวงพระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทย เราจะมาเรียนเรื่องการเลี้ยงปลาดุก
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่า
อะไรสลัน แล้วเราจะทำยังไงครับ
ง
อ๋อเธอกลับบ้านไปนะคุณต้องบอกให้ผู้ปกครองเธอ
อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ขุดบ่อดิน กว้างลึกหนึ่งเมตรกว้างห้าเมตรแล้วนำ ปลามาเลี้ยง ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์อ๋อฉันก็เป็นเหมือนเธอเธอได้ยินไหมอยากขอให้เธอลองโยนร่มที่เธอเอาไว้นั้น โยนมันออกไป
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลที่ไหน
สวัสดีครับพ่อผมกลับมาแล้ว
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้
วันนี้ผมไปโรงเรียนอ่ะ คุณครูที่โรงเรียนเขาสอนผมอ่ะ
ก็จะไม่เสียใจ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหน
พ่อครับ เราเลี้ยงปลาดุกกันไหมครับ
เออเลี้ยงก็เลี้ยงนี่
ก็อยู่ที่
ไม่
เย็นนี้
จะ
ว่าอะไรหรอก
เราไปซื้อพันธุ์ปลามาเลยเลยไหมครับ
มอ ง
เออเออเดี๋ยวพ่อก็ไปแล้ว
แต่ว่าต้องเป็นบ่อดินนะครับลึกประมาณ หนึ่ง หนึ่งเมตรกว้างห้าเมตรครับ แล้วก็ที่ขอบสระครับต้องใช้พลาสติกคลุมแล้วก็หลังจากนั้นก็ วิทน้ำเข้าครับ
หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
มีคนคิดกอบฮอนด้ากระจอกแถมบ่รายไปสู้บีเอ็มเขาไม่ได้รถเครื่องรายรายเคไปวันวัน ไม่มีปัญญาไม่มีเงินตราจะไปซ่อมมันพี่จนสมสอพ่อไม่มีตังค์ไม่มีความหวัง ของตัวเองฮอนด้ากระจอกน้องไม่อยากเกาะมาซ่อนท้ายมาคบกับคนรายความหมายรถเครื่องก็รายคิดไปแล้วเซ็ง ต้องมีสักวันตั้งปฏิญาณกับฝันตัวเอง มีเธอเคียงคู่นั่งไปแก้เซ็งปลอบใจตัวเองต้องมีสักวัน วันหนึ่งผ่านไปเขาพาดวงใจขับรถบีเอ็มได้เครื่องขัดข้องเอ็กซีเดน
พวกเราจะปล่อยปลาแล้วนะ
ผ่านไปเขาพาดวงใจขับรถบีเอ็มได้เครื่องขัดข้องเอ็กซีเดน แต่เธอจำเป็นต้องไปให้ ทันฮอนด้าคู่ใจกลับ
เฮ้ย ให้อาหารปลาทุกวันเบื่อจริงเว้ย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
เบื่อเลย เฮ้ยให้ไปแล้วกลับดีกว่า
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน
ลูกอาร์ต พ่อจะพาลูกไปไหว้
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย
พ่อของคนไทยทั้งประเทศ ที่ทำให้เราอยู่กินจนถึงทุกวันนี้
ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัว